นายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลพยายามใช้หลักประชาธิปไตยให้มากที่สุดโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมแต่ต้องอยู่ในกรอบกติกาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้อึดอัดใจในการทำงานส่วนที่มีกลุ่มออกมาร้องเรียนเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นรัฐบาลได้พยายามใช้หลักประชาธิปไตยให้มากที่สุดโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมแต่ต้องอยู่ในกรอบกติกาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตยืนยันรัฐบาลไม่ได้เผด็จการเกินไปขอให้ดูเจตนาของรัฐบาลที่ต้องการเข้ามาแก้ปัญหาประเทศ
ท่านนายกพูดว่ารัฐบาลเนี้ยเป็นประชาธิปไตยมากกว่ารัฐบาลที่มาตามปกติเนี่ยท่านนายกอึดอัดใจหรืออะไร
อ้าวใช่ไหมล่ะ เราก็พยายามใช้หลักการประชาธิปไตยให้มากที่สุดการทำมีส่วนร่วมแต่มันก็อยู่ในขอบเขตบ้างนะมันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นประชาธิปไตยที่มันต้องมีกติกา ใช่ไหมที่ผ่านมามีประชาธิปไตยเต็มใบเลยเสรีภาพอยากจะทำได้ก็ทำแล้ววุ่นวายไหมล่ะ ผมไม่ได้ปฏิเสธนะแต่อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกในวันหน้าเมื่อผมไม่อยู่แล้วก็ทำมันไป แต่วันนี้ผมต้องขอกติกาตรงนี้เพื่อผมจะแก้ไม่ให้มันเกิดขึ้นวันหน้าใช่ไหม ก็ อย่าไปสนใจว่าจะรัฐประหารรัฐบาลมาทำยังไงประเทศชาติจะไม่มีความวุ่นวายมันก็ไม่มีใครหาเหตุที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเลยทำอย่างอื่นได้หรอกเข้าใจไหมไม่ว่าจะรัฐบาลไหนเข้ามาก็เข้ามาได้แต่เข้ามาแล้วต้องทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย ที่มีธรรมาภิบาลไม่มีทุจริตโปร่งใส
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น2สอบของสปช.ว่าเพื่อหวังให้ทุกคนได้เข้าร่วมแสดงความเห็นในเรื่องของกรอบการปฏิรูปประเทศเป็นหลักเพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางสร้างสรรค์แทนการแสดงออกในทางขัดแย้งส่วนการจับกุมผู้โปรยใบปลิวต่อต้านรัฐบาลและคสช.นั้นขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวน
แต่นี้ว่าเราก็เปิดเวทีให้อยู่แล้วนะครับว่านักศึกษาหรือว่านักวิชาการที่อยากที่จะมาแสดงออกนะครับ ก็เชิญนะเราก็เปิดทางสปช.เขาก็เปิดให้เวทีให้แล้วนะครับ ก็ออกมาแสดงออกได้เต็มที่มาอยากจะปฏิรูปอะไรก็เชิญเลยครับ
ส่วนการลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติราชการในภูมิภาคตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายจะรับผิดชอบในพื้นที่ 17 จังหวัดในโซนภาคกลางโดยจะเน้นติดตามดูแลแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมเป็นหลัก